สวัสดีจ้า วันนี้ปู่กับย่าซันเดย์ไปเก็บผักบุ้งมาเยอะเลย บอกว่าลูกสะใภ้ชอบทานเลยเก็บมาเยอะ ตัดภาพมาอีกทีคุณชายหลับเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ก็มาเตรียมอาหารไว้ให้ทุกคนนะคะ นี่จะเป็นนึ่งปลาของย่าซันเดย์จ้า แล้วก็นึ่งผัก อยู่บ้านหลายคนก็จะกินหลายเมนูนะคะ แม่ก็จะกินตำป่าจ้า ใส่เยอะๆ เลย พอน้องซันเขาเริ่มตื่นเขาก็บอกแม่ต้มมาม่าให้หนูหน่อยใส่ตีนไก่ด้วยนะ ส่วนแม่ก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกทานนะคะ แต่ก็ไม่อยากขัดใจ แม่ทำให้ก็จะใส่ผักบุ้งด้วยนะคะบำรุงสายตาก็จะใส่ไข่เพิ่มโปรตีนด้วย จะไม่ให้กินแบบว่ามาม่าเพียวๆเนาะเขาก็ชอบของเขาแหละค่ะ ก็ตามใจไป ตัดภาพมาอีกทีป๊าป๊าก็ตื่นแล้วแม่ก็มาตำนะคะตำป่าจ้าใส่เครื่องเยอะๆมีหอยมีตีนไก่ด้วยจ้ะเอาแบบเผ็ดตายไม่เอาเรื่องเลยนะ แล้วก็มีต้มซุปเปอร์ตีนไก่ด้วย แล้วก็ทำข้าวผัดให้ป๊าป๊าไปกินที่โรงงานนะคะสำหรับเมนูอาหารเย็นของเราก็เรียบร้อยค่ะคุณย่ายังไม่กินนะ คุณย่าก็จะรอทานพร้อมปู่น้องซันเดย์ส่วนแม่กับป๊าป๊าก็จะกินก่อนนะคะ เพราะว่าตื่นมาก็คือหิวเลย ที่เห็นผักนึ่งต่างๆนะคะ ก็จะเป็นผลผลิตของย่าน้องซันเดย์นะ ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งผักบุ้งนะยอดฟักทองนะคะ ส่วนดอกกระเจียวแม่ซื้อมาจากตลาดใกล้บ้านจ้าตลาดปลาสวาย5 อัน 20โอจะกินแบบไม่เหลือเลยค่ะก็เป็นประจำของเรานะคะ จะมานั่งกินข้าวตรงนี้ ก็กินข้าวกับป๊าป๊าทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาอยากกินกับเราเนาะเราก็ต้องกินกับเขาเนาะตามใจเขานิดนึงอ่ะมาทานข้าวด้วยกันจ้าไม่รู้ว่าทุกคนได้อะไรกินข้าวบ้านนี้ก็คืออาหารจะ4 อย่างแบบนี้ตลอดเลยบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วย